ที่เรามาอยู่ในที่สงบแบบนี้ เราไม่ได้มาเพื่อจะหนีปัญหา ก็ปัญหาอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่จิตใจของเรา จะหนีไปถึงขั้วโลกมันก็อยู่ที่จิตใจของเราเหมือนกัน ที่เราหนีมานี่ เพื่อจะมีโอกาสที่จะดูจิตใจของเราให้ละเอียด ว่าที่เราทุกข์อยู่นั้น มันมาจากไหนแน่ สิ่งภายนอกเราพยายามให้มันสงบให้มากสงบเท่าที่จะทำได้ เพื่อจะดูตัวปัญหาที่แท้จริงว่าอยู่ภายใน ว่าใจของเราไปยึดอะไร มันจึงทุกข์ แต่ที่ยึดนั้นมันมีเหตุผลยังไงบ้าง ท่านก็ให้แยกแยะออกไป ว่ามีตัวกิเลสเกิดขึ้นมา ต้องก็ต้องดูข้อที่หนึ่งหนึ่งมันมาจากไหนที่ท่านเรียกว่าสมุทัย คือที่มา คำว่าสมุทัยนี่มันมาจากที่มาทั่วไปมันที่มาจากภายในจิตใจของเรา เช่นความโกรธเกิดขึ้นมาแทนที่จะไปโทษว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีถึงแม้ว่าเขาไม่ดีจริงๆ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่นั่น ปัญหาอยู่ที่จิตใจของเราที่มันโกรธขึ้นมา อะไรมันกระตุ้นให้มันโกรธ ต้องดูให้ชัด จากนั้นดูให้มันดับ ก็สิ่งเหล่านี้มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา มันไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ตลอดเวลา บางทีมันมาขู่เรา ถ้าว่าไม่ทำตามเขาเขาก็จะมาเข้ามาเข้ามาเข้าจนเราทนไม่ไหว ต้องระเบิด นี่เป็นคำขู่เฉยๆไม่ใช่ความจริงคือเขาก็เกิดได้เขาก็ดับได้กลับมา กลับมาก็ได้ปัญหาอยู่ที่ว่าเวลาเขากลับมาทำไมเราไปยึดอีก ทำไมไม่ปล่อยให้มันดับ ตรงนี้ต้องดูที่ท่านเรียกว่า รสอร่อยของมัน ว่าทำไมเราจึงชอบความโกรธ ทำไมชอบโกรธกับคนนั้นโกรธกับคนนี้ จิตใจของเรามันมีอะไรที่เห็นว่ามีเสน่ห์ เราจะ ปฏิเสธว่าเราไม่ชอบเลยความโกรธของเรา แต่ถ้าไม่ชอบจริงๆเราจะไม่ทำใจของเราก็เหมือนคณะกรรมการมันหลายความคิดหลายความเห็น ต้องมีกรรมการสักคนหนึ่ง ที่ชอบ มันจะมาบีบประสาทประสาทของเรา <coughs> ให้มันทำตามมัน วิธีบีบเขาก็มีอยู่ที่ลมหายใจของเราเราจึง แก้ลมหายใจของเราให้มันดี มันจะบีบอีกอย่างหนึ่งที่ว่าที่ท่านเรียกว่าวิตกวิจาร ถึงพูดกับตัวเอง ชี้เหตุชี้ผลว่าความโกรธเราควรจะโกรธคนนั้นเพราะเหตุนี้เหตุนั้นเหตุนี้ และมันดีตรงนั้นตรงนี้ที่เราจะโกรธเขาได้ เช่นเราแสดงว่าเราเป็นผู้มีอำนาจมันไม่ใช่เป็นเป็น ผู้ที่คนอื่นเขาก็เหยียบย่ำย่ำเหยียบย่ำได้ อย่างนี้เป็นต้น แต่เรื่องรสอร่อยของมันเราก็ต้องค้นให้ละเอียดเข้าไป เพราะใจของเรามันชอบโกหกกับตัวเอง เราไปจะเจอ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเหตุที่เราชอบอยู่พอละได้มันยังชอบอยู่นั้นแสดงว่ามัน ยังไม่ถึงราก ต้องขุดลงไปอีกขุดลงไปอีก พอเราเห็นรสอร่อยของมันเราไปเทียบกับโทษเนี่ยข้อที่สี่ ว่าเราทำตามโกรธนั้น มันจะมีอะไรบ้างเกิดขึ้นทั้งภายในทั้งภายนอก ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นอ่ะ มันจะคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้ม แต่เห็นมันไม่คุ้มจริงๆไม่ใช่ว่าเพราะคนอื่นเขาบอกเพราะเราเห็นกับตัวเราตัวตรงนั่นมันจะละได้ที่เราเรียกว่าโมฉันทะและราคะ ในความโกรธนั้น เป็นการพ้น นี่เรียกว่าใช้ปัญญา ไม่ใช่กลบเฉยๆเรากลบด้วยสมาธิ บางครั้งใจของเรามันสู้ไม่ไหวก็ต้องพัก แล้วก็ เรากลบได้แต่กลบด้วยความรู้นะ ไม่ได้กลบที่ด้วยความปฏิเสธ ถ้าเราปฏิเสธว่ากิเลสตัวนั้นไม่มี มันจะเล่นงานเรา ต้องยอมรับเราก็มีความ มีกิเลสตัวนั้น แต่ใจส่วนหนึ่งยังชอบอยู่ ตอนนี้ยังขุด มาถึงรากของมัน บางทีเราเหนื่อยไว้ก่อนก็ต้องพัก พักพักในสมาธิ พอพักเสร็จแล้วแล้วก็ทำงานต่อ นี่ ตัวปัญหาอยู่ตรงนี้วิธีแก้ปัญหาก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ที่เราหาที่สงบ เพื่อจะได้มีเวลาได้มีโอกาสที่จะดูให้มันเต็มที่เต็มหน้าเต็มตา เราจึงจะแก้มันได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หนีปัญหา เราหาสถานที่ที่พอจะแก้ปัญหาได้ ถ้าแก้อย่างนี้ได้ เราก็ใช้ความสงบใช้ ความวิเวกได้ ให้เป็นประโยชน์